สวัสดีค่ะ หนูนาพาไปดูเปิดร้านใหม่นะคะ ก็ทำเล็บ เดี๋ยวก็มีทำผมทำเล็บครบเซตนะคะ
อือหือ
เอาอีเมะไหนบอกว่าจะมือเอาเตียง
ก็ โอ้ยค่อยยังไม่ได้เมือหรอก
พ่อไม่อยู่บ่
ยังไม่ได้ถามพ่อไม่อยู่
อือหือ
ก็นึกว่าอยากดัดผมอะไรก็น้ำยาน้ำเยอะก็มีแล้วเด้นี่
แม่เอามาเลย
อือหือ
แม่หนูจะทำให้ แม่เอาของแม่มาตั้งไว้ตรงนี้อยู่นี่ไหม
ร้านเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในนั้นแหละ
เออเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวหนูจะทำให้
ค่อยก็ห่วงร้านค่อย
เดี๋ยวมีคนไปเฝ้าให้ช่วงนั้นน่ะ
อืม
ไม่มีใครหรอก เจ้าทำให้เขาหมดแล้วก็ไปทำแป๊บเดียวของแม่น่ะ ดัดก็ดัดสามหลอดนึง ถ้าไม่ดัดให้แม่ก็ดัดเอาข้างหน้านี่ ทางทางหลังนี่ทำให้มันเป็นทรง
ให้อยู่เดี๋ยวหนูทำให้
เออ
มีช่างเสริมสวยแล้วไม่ต้องกังวลหนูทำให้
นั่นแหละ เปิดร้านใหม่ก็ให้มันทำทั้งเล็บทั้งผมทำอะไร ตอนบ่ายแม่ไม่อยู่
ทำให้แน่นอนทำให้แน่นอน
อืม
ทำให้แน่นอนทำให้แน่นอน
อ่าอุปกรณ์อ่ามีครบอ่าหลับได้เลยอ่าหลับแล้วอ่าแจ๋ว
สำลี เอานวดด้วย
เออเคลิ้มเคลิ้มอ่า บรรยากาศมันเริ่มร่มเย็นดีเนาะวันนี้ ดูที่ เอฟ ซี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
นวดนะแม่แม่เคยนวดนะสระผมแล้วเคยนวดอย่างนี้นะ
หลับเลย
จ้ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะทำให้ลูกสาว
อ่าโชว์อ่าโชว์โชว์ อ่า
พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็
มานวดตรงนี้อ่า บริการดีเออดีดีดีอ่า
นวดเลยเนาะ
หลับบ่บ่นี่
นวดสายตาค่ะ
เออ
ตาเจ็บตรงนี้เพราะว่า
ผ่อนคลายไหม อ่า
เอาอีกเอาอีก
ดีดีดีอ่า
แล้วก็เอาลุก
อ่า นี่โอ้ย
มักแล้ว
มันคือดีแต่ว่า บริการเฮ็ดเล็บ นวดมีนวดอีก โอ้ย ดีดีดี
โอ้ยพี่น้องเอาหมอนมาให้ควายแน่
เจ้าคือดวงดีเด้อ
ครบวงจร
เออ มี
ก็
อ่า เป็นจังไหน
ควายจุกกระจี
เอ้าเน็ตรุดเลย ลืมไป
ก็มันจะเรียกจะวิ่งนะคะ
โอ้ย
ว่าเขาคือโศกดีใช่ปะ
คนดวงดี
คือหมานแต่เจ้า
เนาะ
โอ้ สบาย เอาผู้ใดเป็นมีฝีมือในการนวดอีกเอาเหลืออีกขาอีกข้างหนึงนวดไว้
นวดแต่นี่แต่มันลาบแล้วก็สะบัดข้อรุดเลยแล้วก็รุดทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้มันบ่เรียบโอเมนเตียงสา ก็ของป้าก็มีครบหมดนะคะ
ไม่ทันแล้วนะคะคุณยายแหม่มเพราะว่าตอนนี้พี่หนูนาได้จองอาชีพนี้ไปแล้ว มาอุดหนุนได้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่แหม่มบอก
เรียบร้อยไปแล้ว
อีแม่อย่าบีบแรงด้วยตรงนี้เล็ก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 
เหล็ก โอ้ย
อ่ะคือมีหันเหล็ก
เอาคน
ตรงไหนมันเป็นเหล็กนะ
ดวงดี
เว
ของพ่อฟื้นก็เหล็ก
เขาเขาด้ามบ่
ฮะ
เขาด้ามตรงไหน
โอ้นี่
โอ้นี่ไง
กระดูกข้างนอกข้างในนะไม่เป็นไร
อ๋อ มันเป็นเหล็ก
นั่นแหละผีหยาน
โอ้อันนี้เข้าเครื่องเวลาไปห้างนี่มันจะมีเสียงดังนี่ติ๊ดติ๊ด
ขึ้นเครื่องไม่ได้แล้วค่อยน่ะ
เออพก พกพกเหล็กมาด้วย พกโลหะ
ของใครเนี่ยนี่ของใครเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของแม่คำใส
ของแม่คำใสถ่ายให้เพื่อนหน่อย
อ่ะ
ถ้าเห็นเล่าแน่เล่าสาธิตการนวดเพราะอะไร
โอ้ยได้อีหยังเนาะ
ของแม่นั้น
แค่เห็น
บ่
แล้วก็ให้ เอฟ ซี ไปช่องก่อน
แม่คำใช้มามันมันนวดให้ให้แม่มาต่อยแป๊บนึงแล้วหนูจะเอาหน้าปก
อะไร
เขามาทักทายพูดคุยกันได้ครับ
เอาเอาอีกแล้ววันนี้เนาะลูกข่อยบ่ได้รับได้นอนเอาเอาเอาหั่น
สวัสดีครับคุณปุ้งปุ้งนะครับ
แม่คำใส
น้ำเปรี้ยว
แม่เป็นคำใสกับแม่พี่เฟื่องก็เป็นช่างเสริมสวยนะคะ
เอานวดนั่งบ่
อะไรป้าคำใสจะนวดเหรอ
อ่าโอเค
เราก็รักกันเหมือนลูกเหมือนหลานเนาะ
แค่นั้นแหละแม่แค่นั้นแหละ
เหรอโอ้ยบ่พอมีแห้งย้อนเนาะลูกเนาะ จักแม่นหยังปัน
อืม
จักกะจันเหี่ยว เจ็ด
อ้าวแห่เตียงต่อแล้ว
แล้วก็แล้ว
ไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องการไม่ต้อง
ไอ้นมเปรี้ยวนี่ก็อยากทำกับแม่บอกโอ้ยข่อยละอุกอังเปรี้ยวเอ้ยกินหอดไหมพุ่น เก่งแท้ๆกินไม่กินเตียง
อืม
แกะมะพร้าว
มันกินไปหมดไปเตียงนึงเลยนะ
โอ้
อันนี้เตียง
ยข่อยลดเงึด
อันนี้เตียงที่สองนี่
เออ
พอละพอละ
สงสัยพี่หนูนาจะยก แค่ไม้มาไว้หน้าร้านแล้วทีนี้
เนาะให้มันกินอยู่นี่
มาไว้ให้ลูกค้า
เพราะว่าต้องหาแบบเก้าอี้แบบนอนหลับเลยนะ
โอ้ย มักพร้าวข่อยนะเนาะข่อยลืมเก็บมาเนาะหนูนาให้มันปอกเบิดมือเบิดเว้น
เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
บ่ข่อยย่าน
โดนแกล้ง
พ่นพ่น
มันไม่งับนะเขาจะเงียบเลย
โอเคไหมง่ายๆเนาะ ไปยกกลับมาวันตีมันตากฝนเนาะ
โอ้ย กล้วยอันนี้นะกล้วยหวายบ่หรือกล้วยหยังอันนี้
กัดข้อกัดข้อ กัดข้ออย่ากัดข้อ
บ่
กล้วยใบแม่กินเลยจ้า
เนี่ย
เออสิกินแล้วนี่ข่อยอยาก กล้วยหอม
ผมมีผู้เอามันก็เซ่แหละๆมันอยู่นี่
ไถทางไปทางมากับปี
จ้า
นั่น
บรรยากาศดี
สามัคคีกันดีงามพร้อม
อันนี้คือนั่งรอความสวยกันอยู่นะ เอฟ ซี
อืม
เออ
อืม อืม
แหมข่อยแค่เห็นข่อยก็รู้สึกง่วงแล้ว
แล้วเราก็จะโล่ง
แค่ข่อยเห็นเจ้าข่อยก็รู้สึกว่าข่อยอยากจะไปนอนทันทีเลย
แม่นบ่
อ้าว
เออ มันเป็นตะง่วงดี
สะกะสะลงนี่เนาะหันหัวลงนี่เนาะ สะไปทาง
ผู้ใดจะเป็นคนสากรหนูจะได้แปลอุปกรณ์
มีอยู่บ่
ว่าแม่นหนูก็สิเอากะละมังมาลองเอาคูมาเอาคูใส่น้ำมาจริงๆนะ
ตรงนี้บ่
จ้า
ข่อยอยากสาอยู่ข่อยเท่าไหร่
ว่าตัวไหนล่ะหนูจะให้ เดี๋ยวตัวหนูต้องไปเอากะละมัง
สาแล้วก็อันเฮ็ดอันอันทางหลังแต่งทางหลังให้
ดับ
เพิ่นค่าค่า แชมพูค่ะนั่นแหละ
เออก็ให้แล้วเนาะค่าสระน่ะเอาเท่าใดแล้วก็อัน อันแต่งผมข้างหลังข่อยบ่เห็น
เดี๋ยวหนูสิแต่งให้หนูสิสาให้พ่อ
จ้า
หนูนาดูลูกเจ้านี่
ทำหน้าเป็นจระเข้ ทำหน้าเยอะเหมือนจระเข้เลย
สระใดพร้อมน่ะ เขาเอาน่ะห้าสิบบาทอยู่ร้านน่ะ เป่าดอกตะบัดตะบัดน่ะ
ไปทำละร้อยนึง
มันผมยาว
เจบีทักเกนะครับ ให้หัวใจมาหนึ่งดวงครับสู้ๆนะครับ
ผมสั้นอันนี้นะเขาเอาห้าสิบบาท สระแล้วก็ค่อยค่อยบ่พันได้ตะบัดซื่อๆ
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะผมมันสั้น
แม่มาต่อยนี่มันนานใช่ไหมแม่
นาน
สวัสดีครับคุณเพชรและหนูนา
มันยาว ยาวนี่ร้อยห้าสิบเขาเอาอะ สระใดให้แห้ง
ขอบคุณบอกว่าสวัสดีทุกคน พุ่งคุณเอบีนะครับ ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงสองดวง
ก็รออยู่กี่คนแล้ว แม่มาต่อย เออเฟื่องเสร็จไปแล้ว บอก เออนั่นแหละเฟื่องเสร็จไปแล้ว แล้วก็แม่มาต่อยแล้วก็เจ้าแล้วก็ เออ ทั้งวันวันนี้น่ะ อืมอืม ทั้งวัน เออ แม่ไม่ทำก็ได้หรอก <laughs> แม่ จ้าแม่สละสิทธิ์
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ ของน้องปอนของน้องปอนให้แม่เพิ่นก่อนเพราะว่าแม่เพิ่นมาถามก่อนเนาะเพิ่นมา
แป๊บเดียว
เออ
แม่คำใสแป๊บเดียว
แกมา
เออ มาแต่เช้านู่นแล้ว
อันเราเสียนดัดนะสามแกนนะ
ดัดหรือหรือว่าตัด
ดัดดัด
นี่นี่ทั้งหลัง แกนหน้าแม่ไปพันเอาเองก็ได้ เออ
โอ้ยหนูทำให้แป๊บเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ไปเอาของมาเลย
จ้ะ เรียบร้อย
แป๊บเดียว
ใดก็
แม่เอามาเลยแม่เอาน้ำยามา
เดี๋ยวให้มันแปดก่อนเอาคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ขอบพระคุณมากๆ เอฟ ซี ที่น่ารัก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ